เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้จอน
อะไรเหรอ
ข้างหลังมึงไง
สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับพี่ก็อยู่ในด่านที่มีชื่อว่า apeirophobia นะครับ ซึ่งแปลว่า
โรคไข้เลือดออก
ก็ด่านนี้นะครับที่พี่ไปศึกษามาเนี่ย มันคือ backroom เลยนะน้องๆ คือแบบ backroom จริงๆเลยอะซึ่งหลอนแน่ อันนี้คือพี่กล้าพูดเลยว่าหลอนแน่ โอเค ก็วันนี้พี่ก็อยู่กับพี่ฟังอีกเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมเนี่ยกะว่าจะมาเล่นนะครับผมอะไรนะ
Apeirophobia.
เป็น backroom ที่น่ากลัวนะครับซึ่งผมแบบชอบมากๆนะฮะอะไรพวกน่ากลัวน่ากลัวนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรมากมายนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาดูซิว่าที่คนมันเล่นแบบนี้เยอะเนี่ยเขากลัวกันไปเองหรือว่าที่จริงมันน่ากลัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเข้าเกมนะครับผมก็ไปดูกันในเกมนะครับ
นะครับน้องๆใส่หูฟังไว้นะครับ เพื่อประสบการณ์ที่ดีนะครับ คนที่เป็นโรคหัวใจไม่แนะนำนะครับ เมื่อกี้เขาเตือนแล้วน่ากลัวมาก
Action.
อ๋อเราถ่ายหนังกันอยู่
All right, cut, cut. That was good.
ตัด ตัด
That was good, guys.
มันดีแล้ว
Yeah, that was good. I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
ดีจริง ฉันคิดว่างานนี้ของพวกเราเสร็จแล้วล่ะ
Yeah.
โอเคพอแค่นี้ แหละ
Okay, how much? A little more.
ล่วงไปแล้ว ไปไหนไม่รู้ โอเค เราล่วงมาที่ห้อง backroom นะครับ
นะครับผมตอนนี้เขาก็จะมีการ บอกนะรายละเอียดเกมนะ
กด F คือไฟฉาย Z คือหยิบของ H whistle ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร นกหวีดอะน้องๆ วีดวีดวีด อุ้ย อะไรวะ เราอยู่ที่ไหน What's that
อะไรอ่ะ กูโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้
เราอยู่ที่ไหน What's that
อะไรอ่ะ กูโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้
อะไรอ่ะ มันว่าไงอ่ะ อ๋อ ต้องหนีไอตัวดำนี่
มันบอกว่า หนีเข้าไปในสักที่หนึ่ง
โอเค เราจะตาม ไปติดๆนะครับ ไม่งั้นเราจะหลงทาง
อ๋อมันคือแบบว่าหาทางออกอะไรเงี้ย
น่าจะใช่นะ ไม่เคยรู้เลย
อ๋อเฮดก็คือแบบว่าเรียก
อ๋อตามลูกศร H คือไอ้นั่นไง เป่านกหวีด ตามลูกศรเลยฟัง
ก่อนมานี่
ไปไหนไหน โอเค
นี่ไง
โอเคครับน้องๆ
อุ้ยก่อน
มันมาเหรอ
ไม่รู้ เนี่ยอะไรคือแดงๆอ่ะ
เอาแล้วไง
ไม่เคยเล่นนะประเด็นอ่ะก่อนเข้าไปดิ
คือมันต้องไปตามลูกศรอะที่เคยเล่นในเช็คมานะน้องๆแต่อันนี้คือ
แต่มันเหมือนกันหรอ
ใช่อันนี้คือคนละเรื่องเลยนะ ไม่เจอลูกศรแล้วอะ
แล้วประเด็นคือ เนี่ยก่อน
นี่ไงนี่ไง
นี่ปะ
อันนี้เหรอโอเค
มีความงงอยู่นะ นี่ปะ
เฮ้ย ฮัลโหลมีเสียงฮัลโหลด้วยนั่นไงลูกศร เมื่อกี้
ฮัลโหล
ฟังได้ยินบ้างเมื่อกี้มีคนฮัลโหล ห้องแดงเลย
แค่ตรงนี้ที่เรามาไม่เหรอ
เออ
เฮ้ยก่อน ทำไมอ่ะ
อะไรวะ What's that สิ่งนี้คืออะไรทางออกอยู่ไหนฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ๋อหรือว่าเพื่อนเราผ่านเหรอ
อ๋อเพื่อนเราน่าจะผ่านโอเคน้องๆสวยสวย
แล้วคือเราแบบยังหาทางออกไม่เจอเลยเพื่อนเราผ่านแล้ว
<laughs> เออเพื่อนเราเก่งนะเนี่ย โอเคเราต้องเปิดไฟฉายนะครับ โอเค เสียวอะข้างหลังไม่มีอะไรเนาะโอเค
เพื่อนเราเป็นงานมากนะครับ
ใช่ใช่
แล้วคือมาให้เราเดินไปไหนเนี่ย
น่าจะไปเรื่อย
วิ่งยาวๆเลยละกัน
ๆยาวๆเลยครับน้อง
เฮ้ย โอ้โห
ๆโอ้ยลูกศรให้ไปทางนี้ ลูกศรว่าไงอะ เราต้องดึงอะไรไม่รู้6อัน
ตอนนี้ปะ
ได้ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
โอเค
ตามเพื่อนมาแล้วกัน เราไม่ เฮ้ย
เกมมีความสมจริงมากน้องๆพอว่ายน้ำปุ๊บเราจะ
เฮ้ยเฮ้ย
มองไม่เห็นอะไรอะไร
ไม่รู้ ประเด็นคือกล้องเราเอาไว้ทำอะไรได้อะ
ไอ้นี่ไงแบบในความมืดนั่นแหละกดคลิกขวาอุ๊ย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 
อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้กอน
อะไรเหรอ
ข้างหลังมึงไงเฮ้ยเฮ้ยไอ้กอน
ไม่เห็น อะไรเหรอ
ข้างหลังมึงไง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นู่นนะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นู่นนะ
ถ่ายรูปเหรอ
มึงไม่เห็นจริงเหรอ มึงไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย เมื่อกี้เราถ่ายรูปก็ไม่มีอะไรเลย เนี่ย ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะนะ
มึงแน่ใจเหรอมึงแน่ใจไหมมึงแน่ใจไหมแบบเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมือ เฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาไม่ได้ มันเข้ามาไม่ได้น้องมันเข้ามาไม่ได้ มันเข้ามาไม่ได้
กูบอกเลยว่ามึงไม่เห็นจริงเหรอ
เฮ้ย ใช่เราไม่เห็น เนี่ยเพิ่งเห็น อุ้ย
เออมึงออกไปดิมึงออกไปดิมึงไม่เห็นอะ
หรือ เนี่ยเห็นแล้วเนี่ย หรือว่าเห็นใครเห็นมัน What the heck <laughs> เพื่อนบอก What the heck
แล้วคือเราจะทำยังไงได้
นั่นนี่ทำไงอ่ะ ต้องไล่มันเหรอมันไปแล้วไปแล้ว
อ๋อคือต้องเอากล้องถ่ายเหรอ
โอเค น้องๆเราวิธีไล่มันคือต้องเอาว้ายว้าย
ก่อนรู้แล้ว ต้องถ่ายมันพอมันออกไปแล้วเราเลี้ยวซ้ายเลยแล้ววิ่งยาวๆโอเคปะ
โอเค
กูโดนกินกูโดนกิน
ว้าย เฮ้ย มันโดนกินเหรอ
ตายแล้ว กูโดนกินกูโดนกิน
ว้าย
อ๋อมันเกิดใหม่ได้ใช่ปะ
อ๋อโอเค เกิดใหม่เกิดใหม่ได้ ดีดีดี
ก่อนแล้วมันยังอยู่กับมึงวะ
ไม่อยู่แล้วมันไปไกลแล้วอ๋อมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวไปหมุนกัน เหี้ยเอ้ยตกใจหมดเอ้ยขออภัยคำหยาบนะ
เนี่ยเมื่อกี้เราถ่ายรูปมันไปอยู่ ไปดิไปดิ
เนี่ยหมุนวาล์วได้2 อันแล้วนะ เฮ้ยนี่ปะ เดี๋ยวรอให้ไหม
ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
นี่ไงมันตามมาละมันตามกูแล้ว เนี่ยมาสิ
ไป
เฮ้ยก่อนมันวิ่งตามกูมาแล้ว ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
โอเคโอเค
ออกมาออกมาออกมาแล้วหมุนวาล์วน้ำด้วยนะ
นี่ไง ไปแล้วไปแล้ว
ล่อมาแล้ว
โอเคครับตอนนี้พี่ฟังก็ได้ล่อมาแล้วครับเดี๋ยวพี่จะไป
ล่อมาแล้วนะครับล่อมาแล้วครับ
หาวาล์วหมุน
หมุนวิ่ง
นี่ไงเจอวาล์วแล้วเดี๋ยวหมุนก่อน
มันวิ่งตามมาแล้วก่อน โอ้
เดี๋ยว
เฮ้ยอันนี้ไงก่อน
กระพวงยักษ์นั่น โอเค
นี่ไงหมุนได้แล้ว โอเค อันนั้นปะ นี่ไงก่อนเจอแล้วครบแล้ว
แล้วเหรอ
ไปเร็วก่อน
โอเคครับตอนนี้พี่ฟังก็ได้เจอครับทั้งหมด6อันพี่ฟังกินเรียบ
แปดนะครับ 6อันนะครับ
วิ่งมากก็ไม่ได้เหนื่อย
ใช้เวลาจริงคือนานมากนะเวลาตัดต่ออาจจะแป๊บเดียว ก่อน
พอมาแล้ว พอมาแล้ว พอวิ่งแล้ว
วิ่ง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 
โอเคเปิดแล้วนี่ไง ลงนี่ไปเลยปะ โอเค
ลง อุ้ย
โอเคครับน้องๆ
หลอนจัด
พวกพี่ก็ได้ดำดิ่งลงไปแล้วเอาเพื่อน
หลอนมาก
โอเคถึงแล้ว
หน้ามืดเลย
แล้วทำไมเพื่อนมัน
เพื่อนเราหายไปไหนละ
ว่ายกลับอ่ะ
ไม่เป็นไรปล่อยเพื่อน
อุ้ยทาง ยังไงอะ
ลงไป ลงเลย
ลงเลยเหรอ ปึ๊บ โอเคลงมาแล้ว
โอเคนะครับผม
โอ้ยหัวฉัน
โห
โอ้ยแล้วเราก็มาอยู่
อันนี้ก็มาอยู่กันด่านที่3นะครับ
ที่3แล้วนะ ยังตึงๆนะครับยังตึงๆยังไม่มีอะไรมาก
อันนี้มันบอกว่าอะไร
อะไรอะซ่อนแอบเหรอเฮ้ยซ่อนแอบชัดๆเลยรูปอะ
ใช่เหรอ
เห็นปะมันหันหลังเข้ากำแพง
เออว่ะ แล้วซ่อนแอบใคร
นั่นสิ นี่มันหมายความว่ายังไงตัวเราบอก โอ้ยหัวฉัน
โอ้ยเกิดมาจากที่ไหนกันเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
โอเคครับผม
ด่านที่4ถูกไหม
3นะน่าจะ3
ทางนี้เขาบอกประตูนี้เหรอเชื่อได้ปะเนี่ย
อะไรอะ His way
ปลดไม่ได้เอ้ยนี่ไงป้ายบอกว่าอะไรอ่ะ
Venice อ๋อก่อนเพื่อนบอกว่าให้เราหมอบ เฮ้ย เฮ้ยหลังมึงก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออยู่เงียบๆก่อนก่อนอยู่เงียบๆก่อน
ได้อยู่เงียบอยู่เงียบแล้ว
ก่อน
โอเค
โอเค เฮ้ย
เฮ้ยใครมันกด
แล้วเพื่อนมันจะ เรียกร้องทำไมเนี่ย
เอ้าเพื่อนกดทำไมอ่ะ เอ้า
เออเราไปดีกว่าปล่อยเพื่อนมัน อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อมันมีแต่หูก่อนไม่มีตา
อืม เอออย่านะอย่านะอย่านะ
ไปเร็วไปเร็วเร็ว ต้องไปทางอื่นก่อนมาดิ
อยู่หลังฟังเลย กดดันจัด
โอ้ยนึกว่าโดนกินไปแล้วเมื่อกี้
เออมันเดินทะลุน้องๆไปเถอะ น้องๆเอาใจช่วยพวกพี่ด้วยนะครับ อุ้ย
เอ้า
อุ้ย เพื่อนเดท
เพื่อนมัวแต่เป่านกหวีดหา
คือเพื่อนมันจะล่อให้พวกเราไปหรือเปล่า มาอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนไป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 
ไปไปไปแล้ว
ก่อนมันเดินมาแล้วก่อน
เข้านี่เลยเข้ารูเลย มันจ้องจะเล่นคุณ
เกิดแล้ว
โอเค นี่ไงป้ายเดี๋ยวไปดูป้ายแป๊บ มันบอกต้องหาปุ่มเพื่อเปิดประตูบานนี้
มันบอกว่าอะไรก่อน มันว่าปุ่มนั้นปะ
ไหนไหนเจอปะเฮ้ยมันมา
ก่อนไปหากุญแจเร็ว
เนี่ยเรากำลังเดินเฮ้ยเห็นป้ายอ่ะป้ายหลังเสาฟังอ่ะ เฮ้ยเก๊ะ
ดูแล้วดูแล้วพี่
เก๊ะไม่มีอะไรเลย ตอนนี้กำลังค้นเก๊ะ ฉันต้องหากุญแจ ทั้งกุญแจทั้งปุ่มเลยอะไรวะเนี่ย มีอะไรไหม เราลองดูห้องนู้น
ต้องเข้าไปข้างในก่อน เนี่ยตอนนี้ผีมันเดินวนอยู่ข้าง เจอแล้วก่อน
อ๋อฟังอยู่นี่โอเค
ได้กุญแจแล้วนะ
ไม่
ได้กุญแจแล้วนะ
ไปเจอแล้ว
วิ่งไปก่อนวิ่งไป
ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่ ไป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 
ไป เอ้า
เร็วก่อน
เฮ้ย
กลับมาเปิด
ไปยังวะไปยังไปยังโอเค
เปิดอันขวาอันกลาง
โอเค ได้แล้ว
ยังไงต่อ
ทรมานสุดโอเคครับน้องๆและตอนนี้พี่กับพี่ฟังก็ได้มาอยู่ด่านที่เท่าไหร่นะ4ใช่ไหม
น่าจะ4ไม่ก็5นะ
ซึ่งกดดันมากๆน้องๆโอ้โหหากุญแจ
ใช่ครับเราก็คือด่านเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันมี16ด่านซึ่งเราก็เอามาก่อน4ด่านนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้มี part ต่อไปนะครับก็คอมเมนต์มาเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นอีก12ด่านที่เหลือให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเรา2คนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องเกิดกังด้วยนะครับผมเพื่อไปสู่ 2,000 Subscriber นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ